อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ช่องแอน เฟมิลี่ค่ะ ครับก่อน
วันนี้วันศุกร์
จ้ะ แป๊บแป๊บเดียวก็สุกอีกแล้ว
ไม่มีเวลาเลยนะ
แป๊บแป๊บเดียวก็สุกอีกแล้วโอ้เสือเมื่อคืนมีคนได้ ยอดปังว่ะเมื่อวาน โอ้เขาได้ยอดวิวปังเลยนะเสือ เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อวานอินทิราก็ได้วิวปังเลยเมื่อวาน
อ๋อนี่หลักหมื่นแล้วเหรอ
เออดีใจด้วย เพราะนานๆแกจะได้ทีไง
มาด้วยได้เพราะความบังเอิญ
อืม
ตั้งหัวข้อก็ลุงแวะหาใครแค่นั้นเอง
เออก็นั่นแหละคนเรามัน ใครจะไปรู้เนาะ เออว่ามันจะปังหรือเปล่า เราก็ไปดูให้ทุกช่องเลยเพราะว่าดู ดูคนละนิดคนละหน่อย ป้าดาก็ไม่อยู่
แกอยู่แก ไปดู ของญาติที่ก็
ปุ๊ปุ๊ปุ๊ทันไหมปุ๊
พวกไม่ได้ไป พวกไปที่ไหน
กวาดกวาดกวาด ยังไม่ได้เปิดร้านนะ เอฟ ซี ร้านก็เปิดเอาของเข้าเอาของไปเก็บ นะเผื่อมีงานรำเนาะ เราก็ได้แต่งชุดนะคะ จ้ะ นะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากเลยนะคะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะคะสิ้นเดือนแล้วพี่น้องเดือนกุมภาพันธ์ก็มียี่สิบแปดวัน นะวันเวลาก็ผ่านไปอย่าง <laughs> เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะคะทุกคน เออฉันอยู่เมื่อวานฉันไม่ได้เสเลย เมื่อวานไม่ได้เสเสสังเลย
แก ไฟไม่ติด
ใช่ตรงนี้ไฟไม่ติด ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เอาเขา
ห้องน้ำก็ไม่ติด
เขาทำแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำแล้วแต่ว่าตรงนี้มันไม่ติดไง อืมแต่ไม่รู้ตรงไหนสายอะไรเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกับเขาหรอกสายตรงนี้นะ อืม เก็บก่อนเก็บก่อน ต้องไปใช้หมองอื่นแล้วเจ้า ใช้หมองอื่น
ไม่เน็ต เขามีแต่มันไม่ไม่ค่อย
อืม
เน็ตพาราค่อยยังไม่อยู่เลยแต่ค่อยเก็บเลย
อืม
ดัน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  แต่มันก็ร้อนอยู่นะพี่แอน
หรอ มันไม่ติดเขาต้องถอดถอดแล้วเสียบใหม่ลองดู
ก็ถอดก็ถอดเก็บ
อืม เมื่อวาน เมื่อวานเหงา มากเลยพี่น้องเอ๋ย เอฟ ซี เอ้ยเหงามากเลย
แอนดูที่ไฟติดไหม
อะ ถ้าติดมันจะแป๊บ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 เด้
ไม่ใช่
นี่ติดนี่
มัน
ไฟติดนะเพราะตู้เย็นมันซีซีเมื่อวานมันดับไปเลย
ก็ใช่ไงแต่ค่อยเสียไปนี่ที่แรกออกไฟมันเลย
ไม่ยังยัง ยัง ยังไม่มีถ้ามีมันจะมีตรงนี้นี่ ตรงกล่องสีขาวเพียบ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  แต่ไฟติดแล้วนี่ไงตู้เย็นดังแล้วเนี่ย ใช่ไหม
อืม
นี่ไง เมื่อวานมันดับชิวไปเลย อ่ะ อ้าวบ่ได้ดับ บ่ได้ดับมัน
ที่เลิกประดาด้วยจ้ะ
อืม
ประดาเลย
ไปแล้ว
ฮะไปแล้วบอก เขาก็สามคนล่ำสามเท่า
เท้าไหนมัง
เขาป้าป้าจำป้าจำปา
ไม่เท้าไหนเท้าไหนให้ให้ใครรำ
เท้าด่าเท้าเท้าด่าเท้าละป้าไทยบ้านเท้าย่าอาชี
เออแล้วเท้าไหนอีกเท้าดาเท้าดาน่ะบ่
สามเท่า เออเท่าด่า
เออเรียกเพิ่นมาแหม
เท่าด่าเท่าป้าไทยบ้านสามเท่า
เออสายด่วนตามตรงเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวป้าไทยบ้านอยู่นี่นี่
เป็นยัง
ฮะ
หาจะว่าตาที่ตะลอก
แม่
นี่ไง
เฮ้ย
อะไร
สายซัก
โอ้
เอามาวางเองก็หายเอง
เรา เรา เราไม่ได้แตะต้องเลยแล้วตรงนั้นอ่ะเรา
อืม
ยกไปเราก็ไว้ตรงนั้นเลย
ไม่ถ้าใครเห็นก็เก็บไว้ให้กันอยู่นะนะแต่ว่ามันคือสิเลอสุมเพิ่มมีแต่ว่าเห็นสายชาร์จยากคือไม่เว้านะ
เออ เออคอยไม่รู้ว่ามันคือถุงอะไรคอย
นี่
คอยยกไปคอยใส่ไว้ตรงนั้นเลย อืม
ป้าเบิร์ด
นี่
ป้าดา
อันนี้เลย
เองไปแต่งตัวแล้ว
อ๋อแล้วไป
พอเหรอ
เขาเอามาเปิดเอานักคดีมาเปิดเรื่อยๆๆ
คนเบิ่งเขาเหลือ
ไม่ได้
ปัจจุบันได้เป็นหมื่น
เออ
ใครบอกอะลุง
ช่องช่องกับ
ค่อย
คือ
กัปตัน
ธรรมดา
เดินไวแท้
มองเห็น
เราย่อเฮาเฮาไปมีหูจักว่าเราย่ออันยังข่อยยังมา
ลุง เออ
ไม่เขาลงก่อนไง
นี่
โอ
ย่าชี
เอ้อ
ยดูดูดู
เออเน็ตของเขาลงก่อนเขาก็ได้
ของค่อยโทรศัพท์ ค่อยเสียโทรศัพท์เสียเมื่อวานนี่นะ
เออ บอกอ้าว
โทรศัพท์มันงักออกแล้วก็
อืม
เน็ตก็ไม่ได้เพนเลยก็ไม่ได้
จ้ะ
ไปฮอดดงหลวงไปขึ้นต้นพระวานก็ไม่ได้เพนเลยก็ไม่ได้
เออ
ไอ้นี่ก็ถ่ายถ่ายข้างหลังแล้วเราเดินมา
รอปลาร้าเจมาก็จะแกงผักหวานนะคะป้าดาเพิ่นฝาก นิดหนึ่งถ้วยหนึ่งโอ้ย ขอบขอบคุณขอบคุณนะคะป้าดา ฝากผักหวาน รอรอปลาร้าเจมาก่อนกำลังสั่งแล้วก็น่าญาติอยู่ระหว่างการเดินทาง
โอ้ กว่าพระราชเจจะมาผักหวานร่วงพอดี
ไม่ฉันสั่งไปนานแล้วป้าแต่บ้านเดี๋ยวมันก็คงมา เออมันก็คงมาแล้วแหละนะคะ
ลาดเจร่วง
อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
นะความคิดของ
ของป้าสวนผักนะคะ
ป้าป้านะความคิดป้าได้
อ๋อความคิดป้าความคิดป้า
นี่นั่นแหละสุดยอดเลยความคิดไอเดียของป้านะคะ
ป้าบอกป้าว่าอย่างนั้น
อืม
สุดยอดสุดยอด
ก็เลยจะชวนพวกเราไปล้อม
จ้า
แต่ค่อยสงสัยจะได้อยู่กับเด็กน้อย
ต้อง
อืม
ต้องฝึกไว้นะต้องฝึกปีนต้นไม้ให้เก่งนะ
จ้า
ค่อยได้เฝ้านาค่อยไม่ได้ไป
โอ้โห
แต่ว่าทุกวันนี้เรามีตัวช่วยเรามีบันได
แล้ว เออ
อืมเราไม่ต้องปีนอีกแล้วเรามีบันได
ผลไม้สามร้อย
เอฟ ซี จะได้เก็บผักหวานเองนะคะเอามาผัดตอนแกง
เราต้องไปหาไม้พระองค์มา
เออผัดใส่น้ำมันหอยนะ เอฟ ซี อร่อยมากไม่ต้องใส่เนื้อหมูก็ได้ไม่ต้องใส่เนื้อหมูผัดแค่ใส่น้ำมันหอยก็อร่อยแล้วนะ เอฟ ซี มาก็ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้บอกน้ำ เอฟ ซี นะไม่ได้บอกน้ำเฮานะประดานะ จะได้บอกน้ำเฮาสนดอก
ภาษาอังกฤษได้แต่ภาษาอังกฤษนะคะ
บอกน้ำเอฟ ซี เซ้ยบ่ได้บอกน้ำเฮาเลย
โอ้ เขาเอาเขาเขาเอา เค เอฟ ซี ด้วยเนี่ย
เออเขาบอกน้ำ เอฟ ซี ก็นึกว่า
เอฟซี
เออ
บอกน้ำเฮา
ได้ยินแล้ว เอฟ ซี ก็คงจะดีใจนะ เอฟ ซี ได้ยิน เอฟ ซี คงจะดีใจเวลามาเที่ยวทั้งทีก็
อันนี้รำกี่คนเนี่ย
สามเท่า
แกงผักหวาน
สามเท่า
คุณ
สามเท่าผู้ยิ่งใหญ่
เขาให้สามเท่าเฝ้าสามเท่าผู้ยิ่งใหญ่
ของเจ้ารำกี่เท่า
รำกี่เท่า
เก้า
เก้าเท่า
เออ
แปดเท่ากับหนึ่งหนุ่ม
บอก
เฮ้ย
แปดเท่ากับหนึ่งหนุ่มอ่ะ
แปดเท่ากันหนึ่งหนุ่ม อันนี้ผ้าเช็ดอันนี้เด้อเช็ดพื้นเด้อ
อันนี้สามเท่าเฝ้านา
ไปตากไว้ตรงนี้เด้อ
หอยจากลืมลืมไว้ไว้
มีรำแต่เช้านะฮะสามสวนะครับ
ทำไมมันเซฟไว้
สามโต
อืม อ่ะนะคะ
ข้ามาข้าผู้บ่
ที่
อืม
เพราะเอา